สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Trixie Oracle นะคะ และในวันนี้เราก็มาดูดวงกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นติวมีเครื่องไม่ใช่เครื่องรางนะคะ อันนี้เป็นเครื่องประดับเสริมเสน่ห์นะคะ ก็เป็นตุ้มหูปีกผีเสื้อนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้ก็ปลุกเสกผ่านพิธีสาสายขาวไว้สำหรับเสริมความรักเสริมเสน่ห์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีหลายสีนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ไลน์มุมบนด้านซ้ายนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาดูดวง เรื่องอะไรนะคะ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนที่เราแอบชอบชอบเราไหมโดยที่แบ่งออกเป็น4ผีเสื้อนะคะ วันนี้จะให้คุณเลือกผีเสื้อก็คือ ผีเสื้อสีแดงเหลือง สีชมพู สีส้ม แล้วก็สีฟ้านะคะ โอเค เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครพอมีเวลาติวรบกวนช่วยทำ time stamp ให้ติวนิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ไปใช้ time stamp ที่คนที่มีน้ำใจทำ time stamp ไว้ให้เราอย่าลืมกด love นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจหรือว่าพิมพ์ขอบคุณให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจทำให้เรานะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผลการทำนายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกองที่1กันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกผีส้ม ผีเสื้อ นะคะ มาถึงก็พูดผิดเลย ผีเสื้อสีส้มเหลือง นะคะ ขอโทษทีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคนที่เราแอบชอบชอบเราไหมนะคะ มาดูกัน ผีเสื้อนะ ผีเสื้อ คนที่เราแอบชอบชอบเราไหมนะคะ ไหนขอดูซิ Imagine Believe Joy No Observe โอเค ถ้าถามว่าคนที่เราแอบชอบเนี่ยเขาชอบเราไหมหลายๆคนตกใจเห็นมันโนขึ้นมานะคะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือหลายๆคนอาจจะตกใจเห็นไพ่โนแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าเขาอ่ะเนี่ยคิดว่าคุณไม่ได้ชอบเขานะคะ ในสายตาเขาหรือว่าในสิ่งที่เขาคิดเขาคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาแต่เขาอ่ะชอบคุณนะคะ เขามีความคาดหวังนะคะ แล้วก็มีการที่แอบส่องคุณอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็รู้สึกดีเวลาที่นึกถึงคุณรู้สึกว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันหรือเวลาที่คุยกันเนี่ยมันดูมีความสุขจังเลย แล้วก็มีความเชื่อในทางที่ดี มีการคิดถึงในทางที่ดี แต่เขาไม่คิดว่าคุณจะชอบเขานะคะ มันเป็นลักษณะของการที่บอกว่าเหมือนคุณน่าจะชอบคนอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือความคิดของเขา ถ้าคุณชอบเขายังไงก็ลองนะคะ ลองเปิดใจให้เขานิดนึง หรือว่าอาจจะลองแง้มๆ หรือว่าอาจจะลองแบบเผยๆใจ ให้เขาพอรู้บ้างนิดนึงก็ยังได้นะคะ ก็ติวบอกก่อนนะว่าการดูดวงครั้งนี้มันเป็นการดวงแบบ general reading นะคะ คือการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ ถ้าใครอยากดูดวงที่เป็นของตัวเองติวแนะนำว่าดูดวงส่วนตัวน่าจะตรงกว่านะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูคำถามอื่นกันต่อนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อนะคะ เขาคิดจะทำยังไงต่อ decision far indie agitato และ lively คือเขาค่อนข้างคิดว่าแบบคือเขาชอบคุณแหละ แต่ว่าในหัวของเขาเนี่ยมันมีความคิดอยู่2อย่าง คือจะลุยต่อหรือว่าจะถอยดีนะคะ แต่ว่าแนวโน้มของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่น่าจะอยู่นิ่งๆไปก่อนน่าจะดีกว่านะคะ เพราะเขาคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก หรือว่ามันดูอาจจะแบบมีอุปสรรคนะคะ เขาก็เลยคิดว่าแบบรอให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีไหม ขอให้เขา make sure ก่อนว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยเขายังไม่แน่ใจด้วยว่าคุณคิดยังไง เพราะไพ่อินดี้มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยบอกว่าอินดี้มันเกิดขึ้น2อย่างนะคะ ถ้าตีความหมายถึงคุณนะคะ มันตีความได้2อย่าง คือถ้าหมายถึงคุณเนี่ย เขาคิดว่าคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจเขา แต่ถ้ามันหมายถึงเขา มันหมายความว่าเขายังไม่พร้อมที่จะลุยในความสัมพันธ์ครั้งนี้เท่าไหร่นะคะ เขายังรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยคือเขาก็รู้สึกดีอยู่แล้ว เขารู้สึกมีชีวิตชีวาอยู่แล้วนะคะ เขาก็อยากที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขากำลังชั่งใจอยู่นั่นเอง เพราะว่าไพ่ decision มันเกิดขึ้น แต่แนวโน้มการกระทำน่าจะยังไม่มีนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของความคิดมากกว่า แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาก็รู้สึกดีนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราควรวางตัวแบบไหนนะคะ เราควรวางตัวแบบไหนนะคะ Flow Wait and see Bloom Learning และ Knowledge โอเค ไพ่บอกว่าปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆค่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปแบบที่มันควรจะเป็น ค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่ต้องรีบนะคะ ไพ่มันขึ้น wait and see learning และ knowledge 3 อันนี้เป็นลักษณะของการที่บอกว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่ต้องเร่งรีบมากนะคะ ไพ่ bloom มันหมายถึงว่าคุณเนี่ยสามารถมีชีวิตชีวาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะ สามารถร่าเริงได้อย่างปกติไม่ต้องคิดอะไรมากกับความสัมพันธ์อันนี้ ปล่อยให้มันเป็นไป go with the flow นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ flow เกิดตั้งแต่อันแรกนะคะ ก็ปล่อยให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเองนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูลัคนาราศีที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มีแนวโน้มการพัฒนานะคะไหนมาดูกันสิ ลัคนาราศีไหนที่จะพอทำให้ความสัมพันธ์มีแนวโน้มทางด้านการพัฒนาได้บ้างนะคะ ลิบราราศีตุลนะคะ แอริสราศีเมษนะคะ แคปริคอนราศีมังกรนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูวันนำโชคทางด้านความรัก วันนำโชคหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นลักษณะของการที่ทักก่อน การที่บอกว่าซื้อของไปฝาก การที่ชวนออกไปข้างนอกวันไหนดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Saturday วันเสาร์น่าจะดีที่สุดนะคะ คุณก็ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มให้อันนึงดูว่าเขาอยากบอกอะไรกับเราบ้างณเวลานี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเราบ้างณเวลานี้ I think of you every day that goes by ฉันคิดถึงคุณทุกวันเลยรู้ไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ สามารถเตรียมรับข้อมูลใหม่ๆ เวลาที่มีการอัปโหลดดวงใหม่ๆ มันก็จะแจ้งเตือนไปที่คุณเพียงแค่คุณกด subscribe และกดกระดิ่ง มันก็จะแจ้งเตือนทุกดวงใหม่ๆไปที่คุณนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle นิดหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่2กันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกผีเสื้อสีชมพูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เราแอบชอบเขาชอบเราไหมนะคะ คนที่เราแอบชอบเขาชอบเราไหมนะคะ Powerful wow Facing fear Freedom Shy Observe โอเค ถ้าถามว่าคนคนเนี้ยเขาคนที่เราแอบชอบคนเนี้ยเขาแอบชอบเราไหม ถ้าถามความรู้สึกเขาจริงๆเนี่ยเขาชอบมาก เขารู้สึกกับเราค่อนข้างมาก แต่เขามีความอายอยู่นะคะ ไพ่ที่บอกถึงความอายคือ observe และ shy นะคะ แล้วก็ยังค่อนข้างที่จะรักอิสระยังไม่กล้าที่จะเข้ามาเท่าไหร่นะคะ มันมีความรู้สึกว่าคือเขาค่อนข้างที่จะคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันควรที่จะกล้ากว่านี้นะ ฉันควรที่จะเข้าหาคนคนนี้มากกว่านี้นะ แต่ว่าเขาก็ยังกลัวนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ทั้งอายด้วยทั้งที่กลัวเสียใจด้วย แต่เขาค่อนข้างที่จะแอบส่องคุณอยู่บ่อยๆนะคะ คนคนนี้น่าจะแอบส่องคุณแล้วก็แอบติดตามความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตามนะคะ คนคนนี้น่าจะติดตามข่าวสารแล้วก็คอยสังเกตคุณอยู่ตลอดเวลานะ ก็ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาก็แอบชอบคุณอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังมีเรื่องของความอายความรักอิสระมากนิดหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อนะคะ เขาคิดจะทำยังไงต่อขอดูหน่อยซิ Balance Romantic Falcon Fragile Indie แต่ทายว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ make sure คนที่อยาก make sure ก่อนว่าคือเขาถ้าเขาแบบลุยอ่ะเขาจะไม่เสียใจแน่ๆ ตอนนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะรอให้อะไรอะไรเข้าที่หรือว่ามีลักษณะของการที่เขาค่อนข้างชัดเจนก่อนว่าเราก็สนใจเขาเหมือนกันนะคะก็คือเขาค่อนข้างที่จะกลัวเสียใจนะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะกลัวเสียใจดูจากไพ่ Fragile เกิดขึ้นนะคะไพ่อินดี้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะห่วงความเป็นส่วนตัวนะคะค่อนข้างที่จะห่วงพื้นที่ส่วนตัวนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเขารู้ว่าคุณก็มีใจเหมือนกันเขาเตรียมพร้อมที่จะลุยแต่เขาขอ make sure ก่อนว่าคุณชอบเขาจริงๆนะคะนี่จะเป็นสิ่งที่เขาคิดจะทำนี่คือแบบสิ่งที่เขาคิดจะทำถ้าถามว่าณเวลานี้เขาจะลุยเลยไหมยังเขาขอ make sure ก่อนเขาขอสังเกตคุณก่อนเขาขอดูก่อนว่าระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะไปได้ดีไหมแล้วคุณมีใจให้เขาจริงหรือเปล่านะคะเพราะเขาก็กลัวเสียใจเหมือนกันแต่เมื่อไหร่ที่เขารู้ว่าคุณพร้อมลุยเขาก็พร้อมที่จะลุยเหมือนกันนะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราควรวางตัวแบบไหนนะคะ เราควรวางตัวแบบไหน Sun อินดี้โอ้โหอินดี้ออกมาทั้งสองเลยนะคะค่อนข้างที่จะย้ำ Freedom Beginning Time โอเคนะคะเปิดขึ้นด้วย Sun จบลงด้วย Time นั่นหมายถึงว่าคือถ้าคุณชอบเขาเนี่ยคุณสามารถเผยความรู้สึกให้เขารู้มากขึ้นได้เช่นอาจจะเปิดใจให้เขามากขึ้นอาจจะพูดคุยกับเขามากขึ้นอาจจะส่งยิ้มให้กันมากขึ้นอาจจะมีของไปฝากอาจจะมีการถามไถ่มีการสานสัมพันธ์กันมากขึ้นก็ได้โดยที่เริ่มจากเราก็ได้นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากให้เป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปน่าจะดีนะคะคือค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะไพ่บอกว่าณเวลาเนี้ยคือมันยังเป็นลักษณะของการที่ค่อยๆเรียนรู้กันอยู่นะคะให้เวลาเป็นตัวบอกดีกว่าว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะสามารถ ลุยกันได้มากแค่ไหน สามารถเรียนรู้กันได้มากแค่ไหนนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่าคือค่อนข้างที่จะไพ่ค่อนข้างที่จะบอกว่าคุณสามารถที่จะเผยใจให้เขารู้นิดๆได้ แต่ว่าต้องระวังเรื่องของการวางตัว คือดูแล้วดูทรงแล้วคุณก็ยังแบบ เหมือนไม่ได้อยากให้เขารู้เยอะมาก ไม่ได้อยากเสียอาการขนาดนั้นอะคือเราก็ไม่อยากแบบเผยใจจนเราดูไม่ดีนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนก็ให้เวลาเป็นตัวดูไปนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูราศีที่จะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนานะคะ มาดูกันสิ ลัคนาราศีที่จะทำให้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นคือลัคนาราศีอะไร Cancer คือกรกฎนะคะ Capricorn นะคะ คือราศีมังกรนะ Scorpio คือราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวทีนี้นะคะเรามาดูวันนำโชคกันบ้างนะคะ วันนำโชคของคุณเนี่ยจะเป็นวันที่คุณอาจจะเป็นการส่งข้อความนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการชวนไปข้างนอก หรือว่าซื้อของไปฝากก็ได้ มาดูกันว่าวันไหนเนี่ยเป็นวันที่ดีนะคะ มาดูกัน Tuesday นะคะ วันอังคารค่อนข้างที่จะนำโชคมาให้คุณ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ กับคนคนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิI still can't believe that I was lucky enough to meet you ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันโชคดีขนาดไหนที่ได้เจอเธอนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเรานั่นเอง โอเค ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปดวงต่อๆไป มันจะแจ้งเตือนคลิปดวงใหม่ๆไปที่คุณตลอดเลย เพียงแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ยังไงถ้าสะดวกรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่3นะคะ หรือว่าใครที่เลือกผีเสื้อสีส้มนะคะ ผีเสื้อสีส้มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่เราแอบชอบอ่ะเขาชอบเราไหมนะคะ คนที่เราแอบชอบเขาชอบเราหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ Bloom Coloring Trixie ไพ่ออกมาดีมากเลยนะ Observe No โอเค นะคะ หลายๆคนอาจจะตกใจเพราะมีไพ่ No แต่เดี๋ยวจะบอกว่าแนวโน้มอ่ะเป็นแนวโน้มในทางที่ดี แต่ไพ่ No มันหมายถึงว่าเขาคิดว่าเราไม่ได้ชอบเขา นะคะ เป็นคล้ายๆไพ่กองแรกเลยนะคะ ที่บอกว่าเขาคิดว่าเราไม่ได้ชอบเขา แต่ว่าถามว่าเขาชอบเราไหม เขาชอบเรามากนะคะ ชอบเราค่อนข้างมาก มีการแอบส่องเราอยู่ตลอดเวลา มีการนึกถึงเราทีไรเขาจะนึกถึงความสุขนะคะเขารู้สึกว่าอยากที่จะสานสัมพันธ์กับเรามากกว่านี้อยากที่จะขยับเข้ามาใกล้กับเรามากกว่านี้อยากที่จะใช้เวลากับเรามากกว่านี้และอยากที่จะรู้จักเรามากกว่านี้นั่นเองเขาชอบเราระดับไหนติวทายว่าคนคนนี้ชอบเรา 80% ขึ้นไปเลยนะคะแต่เขาคิดว่าณเวลานี้เราอาจจะเปลี่ยนใจไปแล้วหรือเราอาจจะไม่ได้ชอบเขาแล้วหรือเราอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะเขาเป็นลักษณะของการคิดอย่างนี้แต่ถ้าถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเราเนี่ยเยอะไหมเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยนะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อ นะ เขาคิดจะทำยังไงต่อนะคะ Falcon Home Trixie ค่อนข้างชัดเจนนะว่าคุณเป็นความสุขของเขาอะนะคะค่อนข้างชัดเจนมาก Fragile Coloring คนคนนี้นะคะน่าจะเป็นลักษณะของการที่แอบชอบคุณมากกว่าแต่ถ้าถามว่าเขาจะลุยอะไรไหมเขาไม่ลุยอ่ะเขากลัวเสียใจหรือเขามันมีเหตุบางอย่างหรือมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ ทำให้เขาลุยไม่ได้นะคะไพ่ Fragile มันเกิดขึ้นแต่ว่าเขาอยากที่จะรู้จักเรามากกว่านี้อยากที่จะใกล้ชิดเรามากกว่านี้อยากที่จะไปกับเรามากกว่านี้แต่ว่าเขาทำได้แค่แอบมองอ่ะ เพราะเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เขาต้องอยู่กับที่อ่ะ หรือว่าอาจจะเป็นความขี้อายของเขาก็ได้นะคะเป็นลักษณะของการที่เขายังไม่กล้าลุยแต่ถามว่าชอบไหมชอบมากนะคะถามว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อเขาก็ไม่กล้าน่าจะเป็นแบบสายแอบชอบแอบมองอย่างนี้มากกว่านะคนคนนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะของการที่ยังไม่กล้าทำอะไรมากกว่านะคะโอเคทีนี้เรามาดูว่าเราควรวางตัวแบบไหนนะคะ เราควรวางตัวแบบไหนนะคะ Wait and see Nature Childish Romantic Home ไพ่เปิดคือไพ่ Wait and see ไพ่ปิดคือไพ่ Home นะคะถ้าถามว่าเราควรที่จะทำยังไงวางตัวแบบไหนนะคะดูไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะก็ค่อยๆดูไปถ้าเขามีลักษณะของการที่เปิดใจมาถ้าเราชอบก็เปิดใจต่อก็ได้นะคะแต่ว่าทำตัวเป็นธรรมชาตินั่นแหละเหมือนแบบปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆนะคะคิดว่าคือคุณก็ วางตัวเป็นปกติอะ ทำให้เหมือนชีวิตประจำวันไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่แสดงอะไรออกมาเงี้ย ถ้าเราไปแสดงอะไรมากตอนนี้มันก็ยังไม่ดี เพราะว่าต่อให้เราแสดงอะไรออกไปเขาก็ยังคิดว่ายังไม่น่าจะลุยอยู่ดี ให้เราทำตัวปกติไปก่อนนั่นแหละ น่าจะดี อาจจะต้องเคสนี้อาจจะต้องรอให้ถึงเวลาเข้าที่เข้าทางนะคะ ถ้าสมมติว่าใช่จริงๆ น่าจะมีเหตุการณ์หรือว่ามีอะไรที่ทำให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น นอกจากกรณีที่คุณชอบเขาจริงๆนะคะ คุณสามารถจีบได้แต่ไพ่บอกว่าให้ wait and see นะคะ ไพ่ค่อนข้างย้ำว่า wait and see ก่อนที่จะลุยน่าจะดีกว่านะคะ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะจีบดะนะคะ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ยังจะจีบลุยขนาดนั้นนะคะ รอดูเพื่อความชัวร์ก่อนน่าจะดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าเราชัวร์ค่อยลุยก็ยังไม่สายนะคะ ตอนนี้ค่อยๆดูไปก่อนนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าราศีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราพัฒนา ลัคนาราศีไหนบ้างนะ Gemini นะคะ ราศีเมถุนนะ Taurus นะคะ ราศีพฤษภนะคะ และ Capricorn ราศีมังกรนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูวันนำโชคทางด้านความรักของคุณบ้างว่าจะเป็นวันไหนนะคะ ขอดูหน่อยสิ วันนำโชคของคุณคือวันเสาร์นั่นเองนะคะ วันนำโชคของคุณก็เป็นวันเสาร์ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม สิ่งที่แอบเก็บซ่อนไว้ในใจอะนะคะ I'm waiting for you waiting ฉันรอเธออยู่ แต่ waiting แต่ว่าไม่กล้าทำอะไรก็ค่อนข้างยากนะคะ ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ ก็ ค่อยๆดูไปนะคะ โอเค ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็ สามารถดูดวงได้เรื่อยๆนะคะ มันจะแจ้งเตือนคลิปดวงใหม่ๆไปที่คุณตลอดเวลาเพียงแค่คุณกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่ 4 กันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกผีเสื้อสีฟ้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลการทำนายจะเป็นยังไงเนาะโอเคนะคะ มาดูกันว่าคนที่เราแอบชอบเนี่ยเขาชอบเราไหมนะคะ คนที่เราแอบชอบเขาชอบเราไหมPeace Community Fermata Friends Time โอเค สำหรับกองนี้นะคะ ติวบอกก่อนว่ามันเป็นการดูดวงแบบ general หรือการดูดวงแบบมาตรฐานทั่วไปนะคะ มันไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันรู้สึกไม่ดีนะคะ ปล่อยไว้ตรงนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าอยากดูส่วนตัวนะคะ แนะนำว่าดูส่วนตัวน่าจะดีกว่านะคะ หมายถึงว่าถ้าอยากดูแบบดวงของตัวเองจริงๆนะคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบส่วนตัว ถ้ารู้สึกไม่ดีวางไว้เลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคนกองนี้ คนที่เราแอบชอบเขา เขาชอบเราไหม ณ เวลานี้เขายังมองเราในลักษณะของความเป็นเพื่อนมากกว่า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่รู้สึกดีนะคะ แต่ว่ายัง based on ของความเป็นเพื่อนมากกว่านะคะ เขายังชอบที่จะคุยกับคุณนะคะ ชอบที่คือมีความรู้สึกดีๆให้แหละนะคะ แต่ว่าก็ยังคิดว่ามันก็ดีนะ ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ดีนะคะ คีย์สำคัญสำหรับคนคนนี้คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็เรื่องของการให้เวลานะคะ ก็พยายาม keep contact ไปเรื่อยๆนะคะ keep connection ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณชอบคนคนนี้ลองค่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะคะ ก็พยายามอย่าหายไปนะคะ พยายามอย่าให้ความสัมพันธ์มันขาดนะคะ เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีโอกาสอยู่นะคะ แต่ว่าคนคนนี้น่าจะต้องการความสม่ำเสมอนั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อนะคะ เขาคิดจะทำยังไงต่อ Gate Beginning Fermata Fermata ค่อนข้างชัดเจนเมื่อกี้ก็ออกมา นั่นหมายความว่าเขาก็รู้สึกคือต้องการที่จะรู้สึกดีกับใครสักคนหรือว่าศึกษากับใครสักคนในระดับที่เป็นลักษณะของการที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เด็กขึ้นมาเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ คือณตอนนี้เขาอาจจะมีคนที่มาชอบเขามากกว่า1คนก็เป็นได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีตัวเลือกหรือว่าอาจจะมีคนที่เขาสนใจมากกว่า1คนนะคะ แต่ถามว่าณเวลานี้เขาคิดจะทำยังไง เขาก็ไม่ได้ปิดใจตัวเองนะ เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่ว่าสำหรับคนคนนี้คีย์คือเรื่องของความสม่ำเสมอและความสบายใจนะคะ ความสม่ำเสมอและความสบายใจที่จะทำให้เขารู้สึกว่าคนนี้แหละดี คนนี้แหละใช่นะคะ ก็เป็นลักษณะนี้ ถ้าถามว่าตอนนี้เขาจะทำยังไง เขาก็ น่าจะเปิดใจ ถ้ามีคนที่น่าสนใจหรือว่าทำให้เขาสบายใจ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า คนคนนั้นสม่ำเสมอกับเขานะคะ เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจ น่าจะเป็นลักษณะนี้นะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเราควรวางตัวแบบไหนนะคะ มาดูกัน เราควรวางตัวแบบไหนนะ มาดูซิ Give Nap No Bloom และ Facing Fear โทษทีค่ะ โทษทีค่ะสำลัก โอเคนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าเราทำตัวแบบไหนนะ สำหรับเราเนี่ยสามารถ ทำให้เขารู้สึกสบายใจได้ ระวังตัวเป็นเพื่อนได้ เราสามารถมีไมตรีดีๆให้ได้นะคะ สามารถเข้าไปคุยก่อนได้ สามารถยิ้มให้ได้ สามารถซื้อของไปฝากได้ ส่งของไปให้ได้นะคะ หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกดีในรู้สึกแบบ ในลักษณะของการที่ based on ของความเป็นเพื่อนนะคะ อาจจะไม่ได้มากไป แต่ก็ไม่ได้น้อยไปนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ให้เวลาเขาได้ตกผลึกความคิดให้เขาคิดถึงเราบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีการคุยกันบ่อย แล้วก็เรามีช่วงเวลาที่ให้เขาได้อยู่คนเดียวบ้าง เขาอาจจะตกผลึกได้ว่า เอ้ย เขาก็ชอบเราจริงๆนะ หรือว่าเป็นลักษณะไหนให้เขาได้ลองคุยกับตัวเองบ้างนะคะ ก็เป็นลักษณะ nap กับ no เกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่า คือไม่ได้หมายความว่าให้คุณหายไปนะ แต่ว่าให้คุณให้เวลาส่วนตัวของเขาบ้างนะคะ ก็คือเหมือนเราติดต่อ ยกตัวอย่างเช่น ปกติเราคุยกันทุกวันนะคะ คุณอาจจะเป็นวันนี้คุยวันจันทร์ แล้วอีกทีมาคุยวันพฤหัส อย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้เวลาเขามีเวลาส่วนตัวบ้าง ให้มีเวลาคิดถึงกันบ้างนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้ก็ได้ เขาอาจจะตกผลึกว่า เอ๊ะ แบบเรารู้สึกกับคนนี้พิเศษหรือเปล่า หายไปไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ Facing fear เนี่ยหมายถึงว่าคุณอย่ากลัวนะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบช่วงเวลาที่เราหายไปพักหนึ่งเนี่ยนะคะ แต่แนะนำว่าอย่าหายไปนานนะ คนคนนี้ต้องการเรื่องของความสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เรื่องของความสบายใจความใส่ใจนะคะ Facing fear ในที่นี้หมายความว่าคือการที่คุณกล้าที่จะให้เวลาเขา อย่าคิดมากว่าเขาจะหายไปไหนหายไปมีใครนะคะ แต่ให้เรามั่นใจว่าถ้าเราจะชอบคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ คนคนนั้นถ้าเขาชอบเราจริงเขาก็จะไม่มีใครหรอก ต่อให้แบบเราหึงมากขนาดไหน เรากลัวมากขนาดไหน ถ้าคนมันจะมีมันก็มี แต่ถ้าเขาชอบเราจริงๆ เขาจะไม่มีใครนอกจากเรานั่นเองนะคะ โอเคนะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราควรวางตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูลัคนาราศีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาพัฒนานะคะ มีลัคนาราศีอะไรบ้างเนี่ยมาดูซิ อ่าฮะ ขอดูหน่อย Aquarius ราศีกุม Taurus ราศีพฤษภ Gemini ราศีเมถุนนะคะธาตุลมค่อนข้างมาแรง ทีนี้เรามาดูวันที่จะนำโชคทางด้านความรักของคุณเป็นวันไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Wednesday นะคะก็คือวันพุธนั่นเองนะ ทีนี้ตัวขอดูหน่อยว่าเขาอยากบอกอะไรเราหรือว่าเขามีอะไรในใจบ้างนะคะ ขอดูหน่อยสิข้อความในใจเขานะคะ เป็นอะไรบ้าง ขอดูหน่อยThe greatest gift of life is friendship and I have received it เดี๋ยวขอโทษนะคะ ขอขยับนิดนึง The greatest gift of life is friendship and I have received it นะคะ หมายถึงว่าของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเนี่ยคือความที่เป็นเพื่อนนะคะ คือความเป็นเพื่อนและฉันได้รับมันแล้วนะคะ ก็คือลักษณะนี้เขาก็ยังลักษณะของการที่ยังดูไปเรื่อยๆมากกว่านะคะ น่าจะเป็นลักษณะนี้เนาะ โอเค ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ คลิปต่อไปที่มีการอัปโหลดเนี่ย มันจะแจ้งเตือนไปที่คุณ เพียงแค่คุณกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ คุณก็จะไม่พลาดคลิปดวงต่อๆไปนะคะ แล้วก็ยังไงถ้าสะดวกฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ